คุณผู้ชมครับพูดถึงมะละกอนะครับนี่คือหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินสูงมากครับเป็นที่โปรดปรานของใครหลายๆคนเรียกได้ว่าทั่วโลกเลยครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเราเนี่ยมักจะนำมาทำเมนูยอดฮิตอย่างส้มตำกันครับแต่มันก็มีข้อมูลอยู่อันนึงครับที่เขาระบุนะครับว่ามันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับหลายกลุ่มนั่นแหละที่ไม่ควรรับประทานมะละกอมากเกินไปนะครับหรือถ้าเลี่ยงได้เนี่ยก็ควรเลี่ยงไปเลยครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับมะละกอนะครับเป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงมากครับโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเรามักจะนำมะละกอดิบเนี่ยมาทำส้มตำกินกันนะครับซึ่งก็เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าถูกปากของใครหลายคนในประเทศเลยแม้แต่ชาวต่างชาติเนี่ยก็ยังชอบครับแต่มันมีงานวิจัยตัวหนึ่งออกมาบอกงี้ครับว่ามันจะมีคนอยู่ประมาณ8กลุ่มด้วยกันครับที่ไม่ควรจะรับประทานมะละกอมากจนเกินไปหรือว่าถ้าเลี่ยงได้เนี่ยก็ควรเลี่ยงเลยครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรียกได้ว่าส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าประโยชน์ครับพูดถึงมะละกอนะครับเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน A B C E และ K ครับแล้วก็แร่ธาตุที่จำเป็นจำนวนมากก็เช่นพวกโฟเลตแมกนีเซียมทองแดงและแคลเซียมครับนอกจากนี้เนี่ยมะละกอยังมีไฟเบอร์อัลฟาเบต้าแคโรทีนลูทีนซีแซนทีนโพแทสเซียมและไลโคปีนอีกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพโดยรวมครับแต่มันก็มีคนอีกหลายกลุ่มนะครับอย่างที่บอกไปก็คือมีประมาณ8กลุ่มด้วยกันครับที่ผู้เชี่ยวชาญและแพทย์เนี่ยออกมาแนะนำครับว่าไม่ควรกินผลไม้ชนิดนี้หรือว่าถ้ากินเนี่ยก็กินให้น้อยกว่าคนปกติทั่วไปนะครับเพราะมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยนอกจากมะละกอแล้วก็คือส้มตำด้วยนะครับไม่ควรกินเยอะเกินไปหรือไม่ควรจะกินเลยสำหรับกลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคนิ่วในท่อไตครับเขาบอกว่ามะละกอเนี่ยมีวิตามินซีจำนวนมากมะละกอ100 กรัมเนี่ยมีวิตามินซีถึง 60.9 มิลลิกรัมซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและมีบทบาทสำคัญในการรักษาความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันแต่การรับประทานวิตามินซีมากจนเกินไปอาจทำให้เกิดนิ่วในไตหรือทำให้อาการแย่ลงในผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้อยู่แล้วกลุ่มที่2ครับก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ครับผู้เชี่ยวชาญบอกงี้ครับว่าหากคุณเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับเช่นพวกโรคหอบหืดหรืออาการแพ้ใดๆเนี่ยควรระมัดระวังเมื่อรับประทานมะละกอครับบางครั้งเนี่ยละอองเกสรของดอกไม้เนี่ยอาจจะติดผิวมะละกอได้ดังนั้นแล้วเนี่ยควรสวมถุงมือเมื่อปอกเปลือกมะละกอแล้วก็ทิ้งเปลือกและถุงมือลงในถังขยะทันทีและหลังจากปอกเปลือกแล้วนะครับคุณควรปิดปากและจมูกด้วยผ้าเช็ดตัวเพื่อหลีกเลี่ยงอาการแพ้โรคภูมิแพ้มะละกอเนี่ยมักมีอาการดังต่อไปนี้ครับก็คือปากบวมคันบริเวณใบหน้าและลำคอมีผื่นที่ลิ้นเวียนศีรษะปวดศีรษะปวดท้องหายใจลำบากและกลืนลำบากครับกลุ่มถัดมานะครับก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคดีซ่านครับมะละกอสุกเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนสูงมากซึ่งเป็นสารประกอบที่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นและให้วิตามิน A อย่างไรก็ตามนะครับการบริโภคอาหารที่มีเบต้าแคโรทีนมากเกินไป เช่นมะละกอ ฟักทอง แครอทและมะม่วง อาจทำให้เกิดอาการตัวเหลืองได้ โดยเฉพาะที่ฝ่ามือฝ่าเท้าและผิวหนังบริเวณอื่นๆ เนื่องจากการสะสมของเบต้าแคโรทีนในร่างกายที่มากจนเกินไปครับ เพื่อปรับปรุงอาการนี้นะครับ เขาบอกว่าคนที่ป่วยด้วยโรคดีซ่านหรือว่าโรคเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เนี่ยควรหยุดรับประทานอาหารที่มีเบต้าแคโรทีนชั่วคราว และติดตามอาการของคุณ หากอาการไม่ดีขึ้นนะครับ ควรไปพบแพทย์เพื่อขอคำแนะนำและวินิจฉัยโรคให้ถูกต้องต่อไปครับ กลุ่มต่อมานะครับก็คือคนที่มีภาวะพร่องไทรอยด์ครับ เขาบอกว่ามะละกอเนี่ยไม่เพียงแต่ส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจเท่านั้นนะครับ ยังรบกวนการสังเคราะห์และการเผาผลาญไอโอดีนในร่างกายได้ด้วยทำให้เกิดอาการรุนแรงมากขึ้น ในภาวะของผู้ป่วยที่มีภาวะโรคไทรอยด์ทำงานต่ำครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับผู้ที่มี พฤติกรรมกินมะละกอมากเกินไปนั่นเองครับ กลุ่มต่อมานะครับก็คือคนที่เป็นโรคโลหิตจางครับ ผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางเนี่ยควรหลีกเลี่ยงการรับประทานมะละกอ เพราะมะละกอเนี่ยมีคุณสมบัติที่ทำให้เลือดจางได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากคุณกำลังใช้ยาลดความอ้วน หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดเช่นแอสไพรินหรือว่าเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับ ก็ให้หลีกเลี่ยงการรับประทานมะละกอเนื่องจากมีคุณสมบัติในการต้านการแข็งตัวของเลือดนั่นเอง กลุ่มต่อมานะครับก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องท้องไส้ครับมะละกอสุกเนี่ยจะช่วยสนับสนุนการย่อยอาหาร ลดอาการอาหารไม่ย่อยและท้องผูกได้ อย่างไรก็ตามนะครับการกินมะละกอมากเกินไป อาจทำให้เกิดความผิดปกติของกระเพาะอาหารได้ ก็ยกตัวอย่างเช่น ปวดท้องคลื่นไส้ ท้องอืด เหตุผลนะครับก็คือปริมาณเส้นใยและเรซินในมะละกอเนี่ยอาจทำให้กระเพาะอาหารเกิดอาการกระตุกได้ครับ และอาการเหล่านี้นะครับก็ทำให้เกิดเรียกได้ว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากมีปัญหาเรื่องกระเพาะให้บริโภคมะละกอในปริมาณที่เหมาะสม และปฏิบัติตามปฏิกิริยาของร่างกายนะครับ ถ้าเกิดอาการขึ้นมาเนี่ยก็ให้หยุดรับประทานทันที กลุ่มคนต่อมานะครับก็คือคนที่ระบบย่อยอาหารไม่ดีครับมะละกอเนี่ยถือเป็นยารักษาอาการท้องผูกตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงมาก เนื่องจากมีเส้นใยอาหารสูง อย่างไรก็ตามนะครับการใช้มะละกอมากเกินไปเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีปัญหาทางเดินอาหารอยู่แล้ว อาจทำให้อุจจาระแข็งและท้องผูกได้สำหรับผู้ที่มีอาการท้องเสีย การกินมะละกอมากจนเกินไปเนี่ยอาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากคุณมีปัญหาในการย่อยอาหาร ต้องพิจารณาการบริโภคมะละกออย่างรอบคอบและเหมาะสม กลุ่มต่อมานะครับคนที่มีอาการท้องร่วงครับเช่นเดียวกับผลไม้ที่มีเส้นใยสูงนะครับมะละกอเนี่ยไม่สามารถรับประทานมากเกินไปได้ในช่วงที่มีภาวะอาการท้องร่วงครับ สิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดนะครับก็คือคุณจะตกอยู่ในภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรงนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือกลุ่มคนที่ไม่ควรที่จะรับประทานมะละกอครับหรือถ้ารับประทานเนี่ยก็รับประทานแต่พอเหมาะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเรียกได้ว่ามะละกอเข้าไปในร่างกายเนี่ยจะให้โทษมากกว่าคุณประโยชน์ครับอันนี้ก็เป็นความรู้แล้วก็ข้อมูลที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ